ภัย ในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องคนไทยเราต่อไปนั้นเราจะอยู่กันได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยในส่วนของอาคารสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็จะต้องเร่งรัดดำเนินการนะครับตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ ในส่วนของคณะกรรมการการแรงงานวันนี้ต้องขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนในส่วนราชการนะครับส่วนภาคเอกชนและก็หน่วยงาน มูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเยียวยาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ต้องขอขอบคุณคณะที่ปรึกษาของ คณะกรรมการการแรงงานที่สนับสนุนในเรื่องของหมวกนะครับในเรื่องของการที่จะเข้าไปดูแลเพื่อให้เจ้าหน้าที่ต่างๆนั้นเนี่ยครับได้ใช้ อย่างมีระเบียบวินัยและก็มีความปลอดภัยนะครับในสถานที่ตลอดทั้งเงินช่วยสนับสนุนนะครับที่ช่วยกันเพื่อที่จะไป ดูแลของทีมงานนะครับในพื้นที่ด้วย นะครับก็กราบเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับกราบเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมนายสฤษฏ์พงษ์เกี่ยวข้อง ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานของสภาผู้แทนราษฎร นะครับสืบเนื่องจาก ประเทศไทยเรา ได้รับผลกระทบในเรื่องแผ่นดินไหวจากประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศพม่า แล้วก็เป็นเหตุให้ อาคาร หลายแห่ง นะครับได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว โดยเฉพาะอาคารสำนักงานของ ตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.นะครับได้ถล่มลง ที่บริเวณสวนจตุจักร ก็เป็นเหตุให้ คณะกรรมาธิการการแรงงานของสภาผู้แทน และก็คณะที่ปรึกษาทุกคนนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ หลายท่านก็ลงพื้นที่ไปร่วมกับหน่วยงานอื่นแล้ว นะครับวันนี้ในส่วนของ คณะกรรมาธิการการแรงงานนั้นเนี่ยก็ ต้องแสดงความเสียใจ กับครอบครัวที่สูญเสีย ทั้งที่เจอศพแล้ว และก็ยังที่ค้นหาอยู่ตลอดทั้งพี่น้องแรงงานนะครับที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับตลอดทั้งพี่น้องประชาชน ตามคอนโดตึกสูงบ้านเรือนที่อยู่ใกล้บริเวณ เส้นของ แผ่นดินไหวที่ได้รับผลกระทบ อย่างรุนแรงและก็ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับก็มีความห่วงใยนะครับและก็ มีความ เห็นว่า วันนี้นะครับของคณะกรรมการการแรงงานก็จะลงไป ในพื้นที่นะครับจะได้ไปฟังคำข้อเสนอข้อแนะนำ แนวทางการช่วยเหลือ นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรี แรงงานนะครับท่านพิพัฒน์รัชกิจประการท่านปลัดกระทรวงแรงงาน กระทรวงมหาดไทยทุกกระทรวงนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดถึงท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญนะครับก็ วันนี้ของกระทรวงแรงงานก็ไปตั้ง เต็นท์ในเรื่องของการที่ไป รับความช่วยเหลือขึ้นทะเบียน นะครับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ รุนแรงก็ถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งที่เราไม่เคยมีตึกสูงขนาดนี้ถล่มลงมา แล้วก็ครั้งนี้เป็นตึกของส่วนราชการด้วย สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ ต้องเป็นเหตุ ในการที่เราจะใช้โอกาสในวิกฤตอันนี้ครับ จะต้องมีการทบทวนหลายเรื่องด้วยกัน ทบทวนในเรื่องของกฎหมายระเบียบการควบคุม อาคารคุณภาพมาตรฐาน มีการทบทวนในเรื่องของนายจ้าง ว่าลูกจ้างที่อยู่ในไซต์งานนั้นเนี่ย ท่านได้ให้ลงบันทึก การเข้าปฏิบัติงานแต่ละวันหรือไม่ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยณวันที่ตึกถล่ม จะต้องรู้ทันทีเลยว่าแรงงานที่อยู่ในตึกนั้นเนี่ย ทั้งหมดกี่คนเป็นชายเป็นหญิงเป็นชาติไทย เป็นแรงงานต่างชาติ ชาติใดบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องไป ผลักภาระให้กับหน่วยงานอื่นนะครับ ผมเห็นใจหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนในประเทศและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นกู้ชีพกู้ภัยนะครับศูนย์อะไรต่างๆที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมาช่วยกันเราจะเห็นได้ว่ารถมาทุกสารทิศเพื่อที่จะเข้าไป ช่วยเหลือ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับเราได้เข้าไปช่วยเหลือในระดับหนึ่ง เนื่องจากว่า รถก็ติดมากนะครับและเราไม่มีสำคัญที่สุดนะเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มันจึงเป็นเหตุความล่าช้าในเรื่องของการที่จะขนซาก ขนอะไรต่างๆนั้นเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้ครับ เทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย และหน่วยงานที่เบ็ดเสร็จในเรื่องของการบริหารการจัดการหรือสั่งการ แบบ one stop service ในเรื่องของการที่จะไปทำแผ่นดินไหวที่ ตามมาที่มันเกิดร้ายแรงใกล้เคียงกัน แล้วก็ตึกที่เขาไปเขย่าจนมีฐานล่างที่ ชำรุดแล้วเกิดถล่มขึ้นมาอีกหลายๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี้ยเราจะเตรียมรับมือได้อย่างไร นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับผมคิดว่าในเรื่องของแรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานในประเทศไทย สวัสดิการในเรื่องของประกันอะไรต่างๆนั้นเนี่ย เราทำเต็มที่ในส่วนของกระทรวงแรงงานที่ผมได้ประสานกับท่านรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีสั่งการให้ทำเต็มที่ ในส่วนของแรงงานต่างชาตินะครับที่ ได้ ประกันในมาตรา 33 นะครับก็ สามารถที่จะไปแจ้ง มีการพิสูจน์อัตลักษณ์เมื่อมีความชัดเจนแล้วมีใบ รับรองใบมรณบัตรมีการตรวจสอบก็จะต้องได้รับการชดเชยอย่างเต็มที่นะครับประมาณร่วมๆท่านละประมาณสัก2 ล้านบาท ส่วนคนที่บาดเจ็บนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยา นะครับส่วนคนที่มีการว่างงานต่อไปก็จะได้มีการช่วยเหลือชดเชยนะครับในส่วนของรายได้ก็ เฉลี่ยก็ประมาณสัก 7,500 บาทอะไรต่อเดือนเพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่ได้ในเรื่องของรายรับในเรื่องของการดำรงชีพนะครับสิ่งเหล่านี้ครับต้องมี การแก้ไข ในวิกฤตอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มผลประโยชน์นะครับอ้าง นะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรวดเร็วไม่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้เห็นแล้วนะครับว่าการเราที่ไม่คุมเข้มในเรื่องของมาตรฐานมก.ในเรื่องของวัสดุก่อสร้างการตรวจสอบ การที่จะเข้าไปทำงานการรับ การที่จะเข้าไปบริหารจัดการแรงงานในประเทศและต่างประเทศที่เข้าไปทำงานแต่ละวันนั้นเนี่ย มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าในกรณีเหตุภัยพิบัติอย่างนี้เกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับผมคิดว่า รัฐบาลก็ จะต้องออกแรงนะครับจะต้องมีมาตรการเข้มข้น จะต้องเป็นบทเรียนจะต้องเป็นสิ่งที่เราจะได้มา ตั้งต้นกันใหม่ นะครับว่าการที่จะให้บริษัทต่างชาติ เข้ามา ลงทุนเข้ามารับเหมา เรามีมาตรการเข้มอย่างไร นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าในอนาคตไม่มีใครรับรองนะครับว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกไม่ได้นะครับก็ วันนี้เศรษฐกิจผลกระทบ จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับจะลามไปสู่ในเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุนการท่องเที่ยวโดยเฉพาะใกล้หน้าสงกรานต์ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยก็ มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ก็ยกเลิกแถวบ้านผมเนี่ยครับก็ยกเลิกโรงแรมนะครับเฉลี่ยประมาณสัก 10% 12% แล้วก็นับวันที่จะใกล้ถึงก็จะมี สถิติในการยกเลิกห้องพักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือผลกระทบในระยะสั้น ผลกระทบในระยะยาวนะครับในเรื่องของผู้ลงทุนในเรื่องของที่อยู่อาศัยคอนโดตึกสูงอย่างนี้ครับก็มีผลกระทบแน่นอนและนำมาสู่ในเรื่องของอื่นๆนะครับในเรื่องของตลาดหุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมดังนั้นสิ่งเหล่านี้ความเชื่อถือของต่างชาติความเชื่อถือของพี่น้องประชาชนในคนไทยนั้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แต่สาระสำคัญที่สำคัญยิ่งไป